วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูชานมปั่นค่ะ ทั้งชาไทยทั้งชาเขียวเลยนะคะ มีความหวานมันค่ะ แล้วก็หอมชาใช้ได้เลยอ่ะอุ้ยปั่นง่ายด้วยอ่ะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์เมนูอร่อยๆนะคะ แล้วก็ทำง่ายมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูชานมปั่นค่ะ ทั้งชาไทยทั้งชาเขียวเลยนะคะ แต่ว่าเราจะทำแบบไม่ได้ใช้น้ำชาที่เราแบบต้องมากรองมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะใช้เป็นแบบง่ายๆเลยก็คือใช้เป็นไซรัปชาไทย แล้วก็ไซรัปชาเขียวของ Senorita ค่ะ สำหรับเมนูวันนี้ค่ะที่เน่มาแชร์ไซรัปชาไทยชาเขียวเพราะอะไรก็เพราะว่าช่วงนี้นะคะจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ คือทาง Oriental Coffee เรามีจัดโปรโมชั่นนะคะ ก็คือถ้าหากว่าใครซื้อไซรัปชาไทยกับชาเขียวของ Senorita นะคะ จะเป็นชาไทยหรือชาเขียวก็ได้นะคะ สอง ขวดค่ะ จะได้แถมฟรีเพิ่มไปอีก หนึ่ง ขวดฟรีๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมาแชร์ให้นะคะว่าอ่ะเราจะมาทำเมนูอะไรได้บ้าง วันนี้ค่ะเราทำเป็นแบบชานมปั่นนะคะ มาดูส่วนผสมที่เราใช้กันเลยค่ะเนี่ยก็จะมีไซรัปชานะคะ ก็ถ้าเราจะทำชาไทยปั่นเดี๋ยวเราก็ใช้ไซรัปชาไทย ทำชาเขียวปั่นก็ใช้ไซรัปชาเขียวนะคะ มีนมสดค่ะ เราใช้เป็นนมสดของ เอ็ม Milk แล้วก็เนี่ยจะมีนมผสมนะคะ ก็คือนมผสมก็นมข้นหวานสองกระป๋องบวกด้วยนมข้นจืดหนึ่งกระป๋องนะคะ มาใส่ไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็มีผงปั่นนะคะของดาวินชี ก็ถ้าใครไม่มีผงปั่นก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ตัดออกไปได้ค่ะอ่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำเมนูกันก่อนเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ชาเขียวปั่นกันก่อนเลยนะคะสำหรับชาเขียวปั่นค่ะอ่ะ เราก็จะมาใส่ตัวไซรัปชาเขียวนะคะ สูตรนี้นะคะเน่จะใส่ไซรัปที่หกปั๊มนะคะ หรือว่าหนึ่งออนครึ่งค่ะ อันนี้หนึ่งหัวปั๊มเนี่ยจะได้ที่ เจ็ดจุดห้า มิลลิลิตร นะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งออนครึ่งก็คือหกปั๊มกดเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะเสร็จแล้วนะคะเราจะมาใส่นมผสมที่ ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ ต้องบอกว่าสูตรนี้คือเน่ลองมาแล้วนะคะว่าเป็นสูตรที่แบบได้ความหวานมันแบบกำลังดีมากๆค่ะ ก็คือหวานมันเลยแหละ อ่า แล้วก็มาเป็นนมสดรสจืดค่ะ ห้า ออนนะคะ ก็เราใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะสำหรับนมสดรสจืด อ่ะ อันนี้ สาม ออน นี่นะคะ แล้วก็อีก สอง ออนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วถ้าหากว่าใครมีผงปั่นนะคะ ก็ใส่ผงปั่นเข้าไปด้วยค่ะ หนึ่งช้อน ไม่มีไม่เป็นไรนะคะ เผื่อเราทำอยู่กับบ้านไม่ได้ต้องใช้ผงปั่นก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งหนึ่งแก้ว นี่นะคะ น้ำแข็งหนึ่งแก้วเทเลย แล้วเราก็ปั่นได้เลยค่ะ เมนูนมปั่นนะคะเนี่ยจะตั้งที่ ยี่สิบห้า วินาทีค่ะ กดเลยนะคะ อันนี้ ยี่สิบห้า อยู่ใช่ป่ะ เรียบร้อยค่ะ เห็นไหม ได้เป็นชาเขียวปั่นสีเขียวๆสวยๆ เนื้อเนียนๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครที่แบบอยากได้หวานน้อยหน่อยก็ให้นมผสมไม่ต้องใส่นะคะ ใส่แค่น้ำเชื่อมแล้วก็นมสดพอเท่านั้นเลยค่ะ แต่ว่าสูตรวันนี้บอกแล้วนะคะว่าเราจะทำเป็นสูตรแบบเข้มข้นเลย หวานมันเข้มข้น เรียกว่าสูตรทำขายเลยว่างั้น อ่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูชาเขียวปั่นง่ายเนาะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำเป็นชาไทยปั่นกันบ้างค่ะ เครื่องปั่น iMix ตัวนี้นะคะ จะมีโถปั่นให้สองโถนะคะ ในเซ็ต เพราะฉะนั้นก็คือเรียกว่าสบายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนโถเลย อ่า ไม่ต้องล้าง อ่า เดี๋ยวเราจะกดนะคะ ไซรัปที่สูตรเดียวกันนะคะ ก็คือที่หนึ่งออนครึ่งหรือว่าหกปั๊มค่ะ อันนี้เป็นหัวปั๊ม เจ็ดจุดห้า มิลลิลิตร เหมือนกันนะคะ อ่ะ กดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คือไซรัปนี่เขามีความหวานอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจะทำเป็นแบบสูตรไม่หวานเลยคือไม่ได้นะคะ แต่ถ้าหวานน้อยก็คือว่าไม่ต้องใส่นมผสมค่ะ ถ้าเอาหวานปกตินะคะ เพิ่มนมผสมลงไป ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ อ่า นี้นะคะ ยี่สิบมิลลิลิตร หรืออยากได้หวานมากกว่านี้ก็เพิ่มตัวนมผสมนี่แหละค่ะ ลงไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นมสดรสจืดก็ ห้า ออนนะคะ เหมือนเดิม หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ มีผงปั่นก็ใส่ผงปั่นนะคะ ไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ นี่ หนึ่งช้อนค่ะ ของดาวินชี เสร็จแล้วเราก็ปั่นได้เลยค่ะ ยี่สิบห้า วินาที เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ สีชาไทยปั่นชัดๆเลย อ่า เหมือนเราแบบทำน้ำชาปั่นเองเลยนะคะเนี่ย อืม โอเค นี่ เหมือนเราปั่นชาเองเลย อ่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะว่าสูตรที่เน่มาแชร์ไว้เนี่ยค่ะ ที่เราทำมาเป็นชาเขียวปั่นชาไทยปั่นแบบเราใช้ไซรัปชาเขียวชาไทยเนี่ยค่ะ เราจะได้รสชาติออกมาเป็นยังไงมาชิมกัน เดี๋ยวเราชิมชาเขียวก่อนเนาะ ไซรัปชาเขียวนี้จะเป็นออกแนวแบบมัทฉะนะคะ อืม จะบอกว่ามีความหวานมันค่ะ แล้วก็หอมชา อันนี้เป็นมัทฉะนะคะ ไม่ได้เป็นแบบชาเขียวมะลิอะไรพวกนั้นไม่ใช่นะคะ อืม ใช้ได้เลยอ่ะ อุ้ยปั่นง่ายด้วยอ่ะ อันนี้ถือว่าเนี่ยว่าคือพอเป็นชาเขียวรสชาติแบบนี้ สบายๆเลยนะคะ ทานได้ ทำทานได้ อยู่กับบ้านก็ได้ค่ะ หรือว่าทำขายได้เลย อืม ทีนี้มาดูชาไทยปั่นกันบ้าง จะบอกว่าชาไทยหอมมาก คือหอมแบบหอมชาเลยอ่ะ ก็อันนี้นะคะเน่มาแชร์ให้ค่ะสำหรับสูตรชาไทยปั่นชาเขียวปั่นนะคะ หรือเรียกว่ามัทฉะปั่นก็ได้แบบนั้นค่ะ ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นเมนูชาที่เราไม่ต้องชงชาเองค่ะ เราก็มาใช้ไซรัปสองตัวนี้นะคะ ไซรัปชาไทยของ Senorita กับไซรัปชาเขียวของ Senorita ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าช่วงนี้จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ถ้าหากว่าใครซื้อไซรัปชาเขียวชาไทยเนี่ยสามารถที่จะซื้อ สอง ขวดแล้วได้แถมฟรีเพิ่มอีก หนึ่ง ขวดราคา สองร้อยยี่สิบ บาทเนี่ยฟรีๆเลยนะคะ ถ้าสนใจก็เดี๋ยวนี้จะมีลิงก์วางเอาไว้ให้นะคะที่ข้างล่างค่ะ คลิกเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ว่าจะสั่งซื้อยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นนี้หมดแค่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น หรือว่าจนกว่าสินค้าจะหมดนะคะอันนี้เป็นโปรของ Oriental Coffee ค่ะ ถ้าหากว่าสั่งไซรัปรสชาติอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่ชาเขียวชาไทยค่ะ อันเนี้ยสองขวดเดี๋ยวนี้แถมเป็นหัวปั๊มฟรีให้หนึ่งหัวนะคะ หนึ่งหัวปั๊มฟรีๆเลยค่ะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองดูค่ะ ถ้าเป็นชาเขียวชาไทยก็ได้ฟรีไปอีกหนึ่งขวด แต่ว่าถ้าเป็นไซรัปแบบอื่นก็ได้หัวปั๊มฟรีนะคะ ซื้อสองขวดนะคะ โอเค วันนี้มาบอกโปรโมชั่นให้ด้วยค่ะ แล้วก็มาแชร์สูตรชาเขียวปั่นชาไทยปั่นให้นะคะก็ถ้ายังไงดูแล้วชอบไม่ชอบมาคอมเมนต์บอกกันค่ะ หรือว่าอยากจะให้ได้มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรก็บอกมาได้เลยนะคะ หรืออยากจะมีคำถามอะไรบอกมาเลยค่ะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆเมนูอร่อยๆมาแชร์ให้นะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้กับวิธีการชงชาไทยปั่นชาเขียวปั่นนะคะ แบบง่ายๆด้วยไซรัปชาเขียวชาไทยพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟนๆของ Oriental Coffee ค่ะ ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ